สวัสดีครับ ผม แจ๊ค สามง่ามนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่เก้าแล้วนะครับ ส่วน อี พี ที่แปดนั้นผมได้เล่า เกี่ยวกับประวัติการสร้าง เหรียญหรือที่มาของเหรียญ เหรียญพระประจำวัน ใบมะยมหรือ หรือใบหอกหรือเหรียญคันธราชเนี่ยครับที่ที่หลวงพ่อได้นำมานะครับ ส่วนวันนี้ อี พี ที่เก้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแยกนะครับว่าแต่ละพิมพ์อ่ะมีอะไรบ้างนะครับ อ่าเริ่มเริ่มแรกเลยก็เริ่มตั้งแต่วันจันทร์ก่อนเลยนะครับ นี่นะครับ ลักษณะของเหรียญก็ดูนะครับดูความเก่าของ ของปีสองสี่เจ็ดสองนะครับ เนี่ยดูลักษณะของ ของเหรียญนะครับ นี่ครับมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบ เห็นไหมครับความเก่าของเนื้อ ดูอายุของพระครับ เดี๋ยวผม ซูมให้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่คือ พระประจำวันจันทร์นะครับ ดูเนื้อนะครับเก่าบึกเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยจานนะขัดสมาธินะครับ ด้านหลังมีรอยจานดูดูเนื้อนะครับเก่ามากจริงๆครับ นี่ครับ นี่เป็นปาง ปางพระประจำวันจันทร์นะครับ หรือเรียกว่าปางห้ามญาติหรือห้ามสมุทร แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเขาเรียกจะเรียกปางห้ามญาตินะครับ นี่ก็เป็นวันจันทร์นะครับของหลวงพ่อขวัญนะครับ ต่อมาวันอังคารนี่นะครับวันอังคาร ก็ ดูลักษณะครับเม็ดไข่ปลาเป็นเม็ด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 นะครับเม็ดเป็นเม็ดเลยนะครับดูลักษณะเนื้อ ดูเนื้อนะครับ นี่ครับเก่าไหมครับ เนื้อบึกเลยนะครับมีรอยจานเหมือนกันครับอ่าเป็นรอยจานณขัดสมาธินะครับ ดูอายุนะครับ ปางวันอังคารนี้เขาจะเรียกกันว่า อ่าเขาเรียกว่าปางไสยญาตินะครับ คือเป็นพระพุทธรูปคล้ายๆพระพุทธรูปนอนนะครับ นอนตะแคงขวานะครับ พระบาททั้งสองข้างซ้อนทับเสมอกันนะครับ นี่นะครับ พระบาททั้งสองข้าง ซ้อนทับกันนะครับ ปางไสยาสน์ ต่อมา เป็น เป็นพระ ปางวันปางประจำวันพุธนะครับ เป็น พระถือบาตรนะครับ เป็นพระพุทธรูปถือบาตร อ่าจริงๆแล้วอ่ะพระพระพระพิมพ์วันวันพุธเนี่ยจะมีอยู่สองพิมพ์ก็คือพิมพ์ อ่าอุ้มบาตรกับพิมพ์ เขาเรียกพิมพ์วัดป่าเลไลนะครับอ่าพอดีผม อ่าพยายามสืบเสาะหาแล้วยังหาไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ถ้ามีโอกาส ได้ได้เช่ามาหรือว่า อ่าเจอยังไงเดี๋ยวผมจะเอามา อ่าไลฟ์ให้ดูอีกทีนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราดูอันที่มีไปก่อนนะครับ ก็ลักษณะก็คือเหมือนกันนะครับก็ไข่ปลา อ่าเป็นพระพุทธรูปถือบาตร อุ้มบาตรแล้วก็ ดูเนื้อครับ นี่นะครับ เนื้อ ถือบาตรเห็นไหมครับ เนื้อ นี่ครับ เนื้อปีสองสี่กว่าสองสี่เจ็ดสอง แล้วก็จานองค์นี้จะจานชัดนะครับ อ่าจาน จานด้านหลังนะครับ เรียกจานณขัดสมาธิเห็นไหมครับ เนี่ยความคมชัด นี่พระเก็บหลายปียังโอ้โหสภาพกริบมากเลยนะครับ นี่ครับความคมชัด เนื้อเก่ามาก นี่นะครับ นี่ปางประจำวันพุธนะครับ เรียกปางอุ้มบาทนะครับ ความคมชัดครับ พระพิมพ์นี้ก็ส่วนมากคนที่เกิดช่วงระยะเวลา หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับ จะจะจะถือปางนี้นะครับ จะจะเน้นเน้นห้อยพิมพ์นี้ครับ ปางนี้ครับ ปางอุ้มบาทเนี่ยครับ ส่วนต่อมา วันพฤหัสบดี นี่นะครับ พฤหัสบดี ก็เหมือนเดิมนะครับ ดูเนื้อก่อนเลยครับ อันดับหนึ่ง ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ ไข่ปลาเป็นเม็ด เห็นไหมครับ เนื้อ เก่า เก่าโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้แต่งเติม เนี่ยครับ ลักษณะยันณขัดสมาธิ ของหลวงพ่อกลับ วัดลานกระบือนะครับ เป็นคนจารนะครับ หลวงพ่อกลับก็จะเป็นอาจารย์หลวงพ่อขวัญอีกทีนึงนะครับ นี่ครับ เนื้อบึกนะครับ พระปาง ประจำวันพฤหัสเนี่ยครับส่วนมากก็จะเรียก ปางสมาธิหรือ ปางตรัสรู้นะครับ ก็เป็นคล้ายๆพระพุทธพุทธพระพุทธนั่ง นั่งขัดสมาธินะครับ แล้วก็พระพักอ่าพระพระหัตถ์เนาะซ้ายขวาทับซ้ายทับขวานะครับ อ่าเป็นขวาทับ ขวาทับซ้ายนะครับ เนี่ยคล้ายๆคนนั่งขัดสมาธิครับ ก็จะมีเม็ดไข่ปลาล้อมรอบเหมือนกันเห็นไหมครับ ปางต่อมาวันศุกร์พอดีวันศุกร์ผมก็ยังไม่มีนะครับ ข้ามไปวัน เสาร์ก่อนแล้วนะครับ นี่ครับปางวันเสาร์ เหมือนเดิมนะครับก็ดู เนี่ยเม็ดไข่ปลาเหมือนกัน ดูเนื้อครับ เนื้อ นะครับเนื้อปีสองสี่เจ็ดสอง เห็นไหมครับเนื้อ องค์นี้เดิมๆเลยนะครับ มีรอยจานเหมือนเดิมจานนั่งขัดสมาธิ ครับจานชัดเลยครับ เนื้อเก่ามากครับ อ่าลักษณะข้างเหรียญก็เนี่ยหนาเหมือนกันนะครับมีลักษณะหนา แต่พระหล่อครับบางเหรียญก็บางนะครับแต่ก็บางไม่มาก นี่ครับ พระประจอ่าปางประจำวันเสาร์เนี่ยเขาก็เรียกว่าพระปางนาคปกนะครับ ครับลักษณะพิมพ์ดูความคมชัดดูเนื้อ นี่นะครับเก่าโดยธรรมชาตินะครับไม่ได้แต่งเติมเสริมแต่งใดๆนะครับ นี่ปางวันเสาร์ องค์สุดท้ายปางสุดท้ายนะครับปางประจำวันอาทิตย์นะครับ นี่ครับปางประจำวันอาทิตย์ อันดับหนึ่งเลยก็ดูเหมือนเดิมครับ เนื้อก่อนเลยครับ อันดับหนึ่ง นี่ครับเนื้อเห็นไหมครับเนื้อเก่า เห็นไหมครับเนื้อเก่าไข่ปลาเป็นเม็ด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  ด้านหลังก็จะมีรอยจานณขัดสมาธิเหมือนเดิมนะครับ มาดูความเก่าของเนื้อนะครับ ขอบก็จะมีความหนามกันนะครับ นี่ครับ อย่างปางวันอาทิตย์นี่ครับเขาก็จะเรียกว่าปางถวายเนตรนะครับ มือลักษณะมือก็อยู่ตรง อ่า ตรงตักอะครับ เนี่ยครับ ตรงตัก พระชุดนี้จริงๆแล้วก็หายากค่อนข้างหายากเลยนะครับ ถามว่าที่ผมเคยเล่าประวัติว่าสร้างประมาณไม่ใช่สร้างสินำมาประมาณหกร้อยองค์ก็แทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับตอนนี้ในพื้นที่ก็แทบจะหาไม่เจอแล้วครับ ก็เก็บกันหมดนะครับ บางคนยังไม่รู้เลยครับว่าพระเนี่ยเป็นพระที่หลวงพ่อขวัญท่านนำมาจาก โรงงานพานนกที่บางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ อี พี ที่เก้านี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีกนะครับ คลิปนี้ก็ ฝากฝาก ฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมีคลิปใหม่ๆออกมาเดี๋ยวมาไลค์กันต่อนะครับครับขอบคุณมากครับผม